อานิสงส์ของสติปัฏฐานสี่ นัยที่สอง ภิกขุทั้งหลายก็ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดเจ็ดปี พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายเจ็ดปียกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดหกปี พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายหกปียกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดห้าปี พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายห้าปียกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดสี่ปี พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายสี่ปียกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดสามปี พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายสามปียกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดสองปี พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายสองปียกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดหนึ่งปี พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายหนึ่งปียกไว้ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดเจ็ดเดือน พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายเจ็ดเดือนยกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดหกเดือน พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายหกเดือนยกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดห้าเดือน พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายห้าเดือนยกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดสี่เดือน พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายสี่เดือนยกไว้ ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดสามเดือน พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายสามเดือนยกไว้ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดสองเดือน พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายสองเดือนยกไว้ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดหนึ่งเดือน พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายหนึ่งเดือนยกไว้ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดกึ่งเดือน พึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ภิกขุทั้งหลายกึ่งเดือนยกไว้ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานสี่นี้อย่างนี้ตลอดเจ็ดวัน เขาพึงหวังผลได้สองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คืออรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี